อันนี้จะเป็นบัวหลวงนะคะบัวหลวงต่อไปอนาคตคุณไม่เชื่อครูคุณคอยดู
นี่บัวหลวง
ให้คุณคอยดูอนาคตต่อไปนะพี่อูเขาจะไม่ให้จุดธูปเทียน
ใช่
เพราะ มันเป็นอันตราย โลกร้อน ธูปก็เป็นอันตราย เทียนก็อันตรายต่อการไฟไหม้ธูปอันตรายต่อปอดอันตรายต่อเพราะต่อไปอะค่ะอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนเพราะมันเกิดจากควันไฟเกิดจากควันอะไรมันก็จะกลายเป็น เขาจะปรับเปลี่ยนนะคะทุกคนเขาจะปรับเปลี่ยนหมดเลยแต่ตอนนี้หลายวัดเปลี่ยนแล้วนะคะหลายวัดทำแล้วแต่หลายวัดก็กำลังจะทำ ไม่ให้ใช้ธูปเทียน
รณรงค์กันอยู่ตอนนี้
รณรงค์เพราะฉะนั้นเราจะใช้บัวหลวงนะคะที่เราเข้าพิธีแล้วพิธีทางสงฆ์นะคะก็คือใช้บัวหลวงแทนดอกไม้ธูปเทียนโดยการกลิ้งที่มือ3ครั้งนะคะทุกคนกลิ้งที่มือ3ครั้งโดยการเปิดแล้วก็กลิ้งเพราะฉะนั้นกลิ่นบัวหลวงนะคะแบบนี้นะคะกลิ้ง3ครั้ง แทนดอกไม้ธูปเทียนนะคะ อันนี้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับพระ วัด หรือว่าโบสถ์เจดีย์อย่างนี้นะคะส่วน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
กุหลาบ นะคะกลิ่นกุหลาบ
นะ นี่ครับ
คือองค์เทพท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็อะไรนะ มีท้าวเวสสุวรรณมีที่ใช้กุหลาบแดงอ่ะทุกคน search ดูนะคะว่าองค์เทพองค์ไหนใช้กุหลาบแดงนะคะก็จะใช้ตัวนี้แทนองค์เทพคุณต้องแยกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีจริงๆคุณมีกลิ่นเดียวสีเดียวได้เลยแต่แค่แยกประเภทให้ดูเฉยๆว่า ทำไมล่ะถ้าสมมุติเราบอกว่าใช้อะไรก็ได้ ทำไมคุณไม่เอากุหลาบแดงไปไหว้พระกันส่วนใหญ่คิดแบบนี้ค่ะทำไมเราทุกคนส่วนใหญ่ไม่เอากุหลาบแดงไปไหว้พระทำไมเราทุกคนส่วนใหญ่ไม่เอาดอกบัวไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ทำไมเราทุกคนส่วนใหญ่ไม่ใช้ซากุระไปไหว้พระแม่กวนอิมไปไหว้ องค์พระแม่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือซากุระจะแทนองค์พระแม่ต่างๆนะคะที่เป็นองค์ผู้หญิงอะค่ะทุกคนจะแทนด้วยดอกซากุระแต่ถ้าเป็นองค์เทพที่เป็นผู้ชายที่เป็นท้าวเวสสุวรรณพระพิฆเนศหรืออะไรแบบเนี้ยเราจะใช้ดอกกุหลาบแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าวัดไปโบสถ์ไปเจดีย์หรือว่าไปทำพิธีสงฆ์อะค่ะที่เกี่ยวกับพิธีสงฆ์ทั้งหมดเราต้องใช้ไปแล้วเราต้องใช้บัวหลวงเอาขึ้นมา2อันเลย นี่นะคะมีกลิ่นหนึ่งไหมมีเอามาให้ครบนะคะเอามาให้ครบน้องๆจะได้แยกถูกนะคะว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องแยกนะคะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อไงทุกคน
มี
ถ้า
ซากุระบัวหลวง
เดี๋ยวนะดูก่อนอันนี้ซากุระที่ใช้กับองค์เทพผู้หญิงคุณย่าโมนะคะอะไรอีก
ซากุระ
แม่นางกวักแม่นางกวักใช้ดอกซากุระนะคะทุกคนพระแม่กวนอิมนะคะพระโพธิสัตว์แม่กวนอิมรวมถึงองค์เทพต่างๆที่เป็นองค์ผู้หญิงเราจะใช้ซากุระแม่ลักษมีหรืออะไรจะเป็นดอกซากุระเพราะจะเป็นสื่อถึงความหอมที่เข้มแข็งมีพลังคือซากุระนะคะแล้วส่วน
แม่ลักษมี
องค์เทพที่เป็นผู้ชายหรือว่าเนี่ยค่ะท้าวเวสสุวรรณปู่ชีวกหรือเราจะกราบไหว้องค์เทพองค์ที่เรานับถือบูชาค่ะที่เป็นองค์ผู้ชายเราจะใช้เป็นดอกกุหลาบ นะคะกุหลาบแดงด้วยนะเน้นว่าเป็นดอกกุหลาบแดงด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเรานะคะไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้สถานที่โบสถ์ โบสถ์เก่าโบสถ์โบราณวัดเจดีย์พระมหาเจดีย์หรืออะไรก็ตามเราจะใช้กลิ่นบัวหลวงแต่ถ้าสมมุติใครสะดวกมากๆมี3กลิ่นเราสามารถใช้ทั้ง3กลิ่นได้เลยค่ะนะคะเพราะเป็นการบูชาทุกสิ่งอย่างนะคะทั้ง3กลิ่นได้เลยแต่ครูแค่แยกประเภทเพราะว่าบางคนนับถือท้าวเวสสุวรรณมาก มากเลยบูชาท้าวเวสสุวรรณคุณควรมีน้ำหอมไปเอาไว้ทำความหอมให้กับท้าวเวสสุวรรณโดยการใช้ดอกกุหลาบนะคะเพราะฉะนั้นจึงจำกัดให้ทั้งหมด3กลิ่นแต่ถ้าใครที่ เฮ้ยฉันบูชาแม่นางกวักแบบสุดๆคือค้าขายฉันค้าขายอยู่ตลาดฉันอะไรแบบเนี้ย คือฉันน่ะบูชาแม่นางกวักบูชาเทพองค์ผู้หญิงบูชา พระแม่รัศมีหรืออะไรก็ตามทุกคน คุณต้องอย่าลืมซากุระเพราะบ่งบอกถึงความหอมความอ่อนโยนแต่ซ่อนไปด้วยความเข้มแข็งเป็นนักสู้ นะคะ